3ข้อ 2 ต่อนะคะ ยังเป็นแบบฝึกหัดที่ 6 ข้อที่ 3 แต่เป็นเงื่อนไขข้อที่ 2 หยิบได้ไพ่คิงทั้ง 2 ใบ โอ้ชิลมาก การหยิบ 2 ใบ หยิบทีละใบไม่ใส่คืนครูก็หยิบไพ่คิงมาเลยไพ่คิงไพ่อยู่ไหน หยิบได้ไพ่คิง ทั้ง 2 ใบ โอเค ใบแรก ไพ่คิงมีกี่ใบ 4 ใบ เอามากี่ใบ 1 ใบเพราะเขาให้หยิบทีละใบให้หยิบแล้วนะ ถึงใส่คืนไหม ไม่ใส่คืนเหลือไพ่คิง กี่ใบ เหลือไพ่คิงกี่ใบ 3ก็หยิบมาเท่าไหร่1 ใบเพราะเขาให้หยิบ2 ใบหยิบทีละใบไม่ใส่คืนโอเคนะคะฟังทันไหม ตอนแรกมีอยู่4 ใบไพ่คิงเอาไป1 ใบ เพราะเขาให้หยิบ ทีละใบ ไม่ใส่คืนด้วยไม่ใส่คืนการหยิบครั้งที่2เหลือ3 ใบ เลือกไป1โอเคนะเข้าสูตรเลย4 factorial 4ลบ1เหลือ3 fac 1 fac อีนี่อะไรลูก3 factorial 3ลบ1เหลือ2 fac 1 fac ตัดท่อนอันนี้เหลือเลข4 1 fac คือ1ไม่เขียน เหลือเลขอะไร3 1 fac คือ1ไม่เขียน4 3 12 วิธีจบง่ายมาก